สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมรอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวครับคู่แรกนัดแรกนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับหากวัดกันฟอร์มณเวลานี้โอ้โหต้องบอกว่านิวคาสเซิลนี่ฟอร์มนี้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันในลีกของพวกเขานะครับ6เกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมล่าสุดก็พ่ายแพ้ต่อคู่แข่งไปนะครับจมบ๊วยอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนมี 15 คะแนนนะครับห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 คะแนนก็จริงแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของพวกเขาณเวลานี้นาทีนี้เซาท์แฮมป์ตันโอ้โหแทบจะเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะตกไปแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าเลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยชั่วโมงนี้นะครับโอ้โหคั่ว top four อย่างสนุกสนานนะครับฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนแล้วก็ได้สถิติใหม่ของเฮดโค้ชอย่างเอ็ดดี้ ฮาวนะครับไม่แพ้ใครเลย 15 เกมกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์กุนซือชาวอังกฤษทำนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งถ้วยนี้การมาถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยนิวคาสเซิลผมเชื่อว่าพวกเขาจ้องที่เข้าชิงและจ้องเข้าไปที่จะลุ้นถ้วยใบนี้แม้ว่าถ้วยใบนี้จะเป็นถ้วยเล็กแต่เชื่อว่าเอ็ดดี้ ฮาวเน้นสุดๆนะครับและเกมนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมเชื่อว่านิวคาสเซิลจะสามารถบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยเหตุผล 2 ประการประการแรกนิวคาสเซิลต้องการถ้วยใบนี้ประการที่2เซาท์แฮมป์ตันต้องการที่จะไปหนีตกชั้นไปโฟกัสที่จุดนั้นมากกว่าครับไม่ต่ำกว่า 2 ลูกนิวคาสเซิลชนะไปได้ในเกมแรกครับและนี่คือทั้งหมดของสกอร์สดพรีวิวครับก็จะมาพรีวิวกันเป็นทุกวันทำการยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ YouTube และ TikTok สกอร์สดด้วยนะครับ